เดินทางมาถึงเกม week ที่ 22 คู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับกันมาเยือน Brentford นะครับนะมาดูกันหน่อยครับฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ที่เจอกัน นะครับแล้วก็ 5 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกของทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับลิเวอร์พูลนั้น 5 เกมหลังสุดนั้นชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเริ่มที่ ชนะแอสตันวิลล่าไป 1-0 นะครับต่อด้วยชนะนิวคาสเซิล 3-1 เสมอกับสเปอร์ 2-2 แพ้เลสเตอร์ 0-1 และล่าสุดเสมอกับเชลซี 2-2 นะครับส่วนทางฝั่งของ Brentford ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนั้นสามารถชนะได้ 2 แพ้ 3 โดยเริ่มที่ชนะวัตฟอร์ด 2-1 แพ้ให้กับไบรตัน 0-2 แพ้แมนซิตี้ 0-1 ชนะแอสตันวิลล่า 2-1 และล่าสุดแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตัน 1-4 ครับเรามาดูกันหน่อยว่าใน การเจอกันในช่วงหลังของทั้งคู่นี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับนะลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของ Brentford นั้นอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนครับคาดการณ์ผู้ชนะ นะครับนะตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับลิเวอร์พูลอยู่ที่ 1.31 นะครับส่วนทางฝั่งของ Brentford นั้นอยู่ที่ 12 ครับห่างกันถ้านับเป็นตัวเลขกลมๆก็คือประมาณ 10 เท่าตัวได้นะครับนะแต่ว่าแอบเสียดายคือลิเวอร์พูลเนี่ยเตะแค่เกมเดียวแต่อย่างที่บอกครับว่าบางครั้งเตะแค่เกมเดียวแต่คะแนนอาจจะดีกว่า ทีมที่เตะ2เกมก็เป็นไปได้นะครับเราดูกันหน่อยว่าเจอกันในช่วงหลังสุดเนี่ยโอ้โห คงจะต้องนะครับนะนับเกมล่าสุดที่เจอกับ Brentford ครับนะเมื่อต้นฤดูกาลนะครับนะ Brentford ก็จบด้วยการเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้3-3นะครับนะเมื่อตอนต้นฤดูกาล 2021-22 นี้เองนะครับนอกนั้นสถิติเก่าๆนี่คือย้อนกลับไปไกลมากนะครับนะมาดูผลงานของผู้จัดการทีมกันบ้างครับ เจเกนคอปนะครับแล้วก็ทางฝั่งของผู้จัดการทีมของ Brentford นะครับนะของ Brentford เนี่ยก็โทมัสแฟรงค์เนี่ยครับก็คือเคยเจอกับคอปเพียงครั้งเดียวนะครับนะก็จบด้วยการเสมอกันไปเมื่อตอนต้นฤดูกาลนี่เองนะครับนะ 3-3 ดังนั้นมาดูกันหน่อยครับว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะจาก2ทีมนี้เนี่ยชั่วโมงนี้นักเตะคนไหนที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมกันบ้างครับไปดูรายชื่อใน FA ครับประกอบกันหน่อยครับว่า ใน FA ครับนะครับนะที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลนั้น ส่งใครลงสนามกันบ้างครับนะดูจาก line up และรายชื่อแล้วเนี่ยก็ถือว่าใส่ตัวสำรองนะครับนะเด็กๆลงสนามเป็นส่วนมากนะครับนะก็จะมีฟันไดที่ไป ยืนคุมเกมรับนะครับแล้วก็มีโรเบอร์สันนอกนั้นก็พักนะครับพวกโจตงโจต้านะครับก็พักไปส่วนทางฝั่งของ Brentford นะครับนะ Brentford ที่ลง FA ครับ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับนะก็ แป๊บหนึ่งครับนะผมขอดูหน่อย Brentford เนี่ยก็ผ่านเข้ารอบมาผมขอดูนิดนึงนะครับนะชนะ4-1นะครับตัวที่เด็ดเลยเอ็มบูโมนะครับนะยิงได้ถึง3ประตูครับทำแฮตทริกไปได้ครับ line up ตามนี้เลยฮะ นะครับนะก็ตามนี้เลยแล้วเอ็มบูโมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนว่าจะลงสนามมาเป็นตัวสำรองด้วย หลักๆก็ใช้นะครับ Brentford เนี่ยคือส่งตัวสำรองลงแล้วก็ค่อยทยอยส่งนักเตะตัวหลักตัวจริงเนี่ยลงสนามมาในช่วง นะครับนะช่วง หลังนะครับไปดู line up กันหน่อยว่าใครลงสนามมาช่วงไหนแบบไหนกันบ้างนะครับนะแล้วก็ ไล่จากรายชื่อ นะครับนะบอลนำเร็วก่อนเลยฮะนะครับก็ทีมมันต่างชั้นกันนะครับแล้วก็ ทยอยส่งนักเตะตัวหลักๆเอ็มโบโมลงมานาทีที่62นะครับนะตัวหลักของทีมตัวความหวังเลยครับก็ว่าได้ครับ แล้วก็ทำประตูได้ด้วยฮะนะจัดแฮตทริกกันไปอย่างสวยงามกันเลยทีเดียวครับแล้วก็ อีวานโทนี่ลงมาทีที่82ครับตัวหลักเอมบูโมทำประตูได้อีกครับนะสุดท้ายก็ทำแฮตทริกไปได้ฮะถึง นะครับนะนาทีที่65 76 และ 87 ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าเอมบูโมเนี่ย ก็ต้องติดแคนดิเดตตัวรุกอยู่แล้วครับส่วนทีมนะครับนะเจ้าบ้านเรามาดูกันหน่อยว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการ game week ที่22 นี้นะครับนะเจ้าบ้าน อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับนักเตะตัวหลักๆก็อยู่กันเกือบครบครับขาดกันพวกซาร่ามาเน่นะครับนะที่ไปเล่นฟุตบอลให้ทีมชาตินะครับแอฟริกันเนชั่นคัพครับทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูครับเชื่อว่าเอลิสันเบเกอร์เนี่ยจะกลับมาคืนสนามนะครับเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเกมที่จะเจอนะครับกับอาร์เซนอลในลีกครับนะครับนะพรุ่งนี้เนี่ยก็จะส่งอลิสันเบเกอร์ลงสนามนะครับเพราะว่าผมแชร์เห็นข่าวอยู่แล้วก็แชร์มาในเพจนะครับนะว่าคล็อปบอกว่าจะให้อลิสันเบเกอร์นั้นลงสนามนะครับเพื่อที่จะเรียกความฟิตนะครับนะเรียกความฟิตเกมที่เจอกับปืนนะครับดังนั้นเชื่อว่าถ้าไม่เจ็บซ้ำนะครับถ้าไม่เจ็บซ้ำก็เชื่อว่าเกมในบอลในลีกนะครับนะ ลิเวอร์พูลยังไงก็ต้องเอาจริงถึงจะเจอกับ Brentford นะครับผู้รักษาประตูก็เชื่อว่าอลิสันเบเกอร์ก็น่าจะเป็นมือหนึ่งของทีมครับส่วนแก๊งกองหลังเนี่ยเทนอาโนนะครับมีข่าวว่ากลับมาซ้อมได้แล้วนะครับก็เชื่อว่า น่าจะมีโอกาสได้ลงสนามครับแล้วก็แก๊ง ตัวหลักๆครับฟานไดครับ 6.6 นะครับและกับ เซนเตอร์ตัวหลักของทีมเทนอาโนตอนนี้ราคาที่ 8.4 แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับนะแอนดิวโรเบอร์สันเนี่ยผมเห็นข่าวใครแวบๆว่าเหมือนว่าจะเจ็บหรืออะไรอย่างไรนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางเว็บไซต์ Official เนี่ยก็ไม่มีแจ้งว่าอะไรเหมือนกับปกติดังนั้นยังไงเพื่อนๆตามข่าวให้ดีหรือรอดูนะครับผลการแข่งขันลีกครับของ คืนพรุ่งนี้นะครับที่ ลิเวอร์พูลจะลงแข่งขันกับอาร์เซนอลนะครับว่านักเตะชุดไหนใครลงสนามกันบ้างนะครับเพื่อจะใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับนะในการตัดสินใจว่านะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับ Brentford เนี่ย นะครับนะ นักเตะคนไหนจะลงเป็นตัวจริงแต่ผมเชื่อว่านะครับนะ ลิเวอร์พูลเนี่ยคงต้องเอาจริงครับนะเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับ3ของตารางคะแนนนะครับก็ถูกจ่าฝูงก็รองจ่าฝูงนะทิ้งระยะห่างอยู่พอสมควรดังนั้นต้องเอาจริงทุกเกมครับส่วนตำแหน่งตัวรุกชั่วโมงนี้เนี่ยโจต้าครับยืนหนึ่งมาได้เลยฮะแล้วก็ ฟาเบโน่ครับเพราะว่าใน FA ครับ ก็ได้ลงสนามมายืดเส้นยืดสายแล้วครับแล้วช่วงนี้ก็ไม่เหลือใครแล้วด้วยแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็มองไปที่ออกเล็กชมเลนนะครับนะช่วงก่อนนั้นก็รับโอกาสลงสนามอยู่พอสมควรแต่ว่าถามถึงตัวรุกลิเวอร์พูลเนี่ยยืนหนึ่งกันยังไงก็ต้องมองไปที่โจต้าครับนอกนั้นก็ถือว่ามีโอกาสนะครับโดน rotation ได้แต่ว่านะครับนะช่วงนี้เนี่ยตัวลูกในตำแหน่งตัวเลือกในตำแหน่งตัวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างนะครับจะต้องฝากความหวังไปที่โจต้าเป็นหลักนะครับนะก็ ถ้าเพื่อนสนใจใช้บริการนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตัวรุกหรือตัวรับก็ลองพิจารณาจากรายชื่อชุดนี้ดูได้เลยนะครับนะมาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับนะมาพูดทีมเยือนก่อนนะครับนะมาดูทางฝั่ง ถูกต้องแล้วครับนะลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับ Brentford ถูกต้องแล้วครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเล่นในแอนฟิลด์ด้วยแล้วก็เจอกับ Brentford ด้วยส่วนทางฝั่ง Brentford เนี่ย ชั่วโมงนี้นะครับนักเตะที่น่าสนใจนะครับคงต้องอ้างอิงจากรายชื่อที่ลงใน FA ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับนะในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีปัญหานะครับนะเพราะว่า มันเจาะจงมาอยู่แล้วส่วนตำแหน่งตัวรับเนี่ยผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมช่วงนี้ก็คงต้องยกให้กับเฟอร์นันเดสครับราคา 4.5 ส่วนแก๊งกองหลังนะครับก็ต้องฝากความหวังไว้ที่คู่เซนเตอร์นะครับนะไม่ว่าจะเป็นพีนอก เจนเซ่นนะครับกัปตันทีมราคา 4.6 แล้วก็พีนอกราคา 4.5 นะครับนะในตำแหน่งเซนเตอร์ส่วนตัวรับอีก1ตัวนะครับนะผมขอไปไล่ line up ชื่อใน FA ครับนะครับนะดูก่อนได้เลยนะครับนะเกมก่อนหน้านั้นเนี่ย นะครับเกมก่อนหน้านั้น ผมขอดูรายชื่อหน่อยนะฮะเพราะว่านักเตะ นี่เลยครับนะฟอร์มอันร้อนแรงนะครับตัวละครลับอีกหนึ่งตัวใน game week ที่ 22 ก็ว่าได้ครับราคา 4.3 ครับนักเตะในตำแหน่งแบ็คนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดขออภัยนะครับนะรายชื่อตามนี้เลยครับนะแม็กโลเอสเลอร์ลามุสเซนนะครับนะออกเสียงผิดอ่านผิดขออภัยด้วยจริงๆนะครับนะรายชื่อก็ตามนี้เลยครับราคาไม่แพงอยู่ที่ 4.3 เท่านั้นในตำแหน่งตัวรับของ Brentford ครับส่วนตำแหน่งตัวรุกเนี่ยก็อย่างที่บอกครับนะยืนหนึ่งคงต้องยกให้กับเอมโบโมฮะ ต่อตามมาด้วยอีวานโทนี่ครับข้อดีของ Brentford อีกหนึ่งอย่างคือจะมี double game week แต่ว่า double game week ของ Brentford นั้นก็อาจจะเป็นเกมหนักหน่อยครับเพราะว่าเจอลิเวอร์พูลแล้วก็เจอกับแมนยูครับแต่ว่า2เกมนะครับถ้าเพื่อนสนใจใช้บริการตำแหน่งตัวรุกเนี่ยนะครับนะก็ต้องมองไปที่คู่นี้ครับนะเอมบูโมราคา 5.3 และก็อีวานโทนี่ราคา 6.0 ครับและนี่คือนักเตะของ Brentford ทั้งตำแหน่งตัวรุกและตัวรับถ้าเพื่อนสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณาจากรายชื่อชุดนี้ดูได้เลยครับผมและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ